มี แล้วก็มันเอาไปทิ้งตรงนู้น
พวกข้างเขาอีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวหาคนละส่วนกัน
มาไว้แล้วผมขับรถออกไปพอดี รถสองคัน
ที่ที่มานี่คือรถสองคัน
รถสองคันครับรถเก๋ง
เดี๋ยวหาคนละส่วนกัน
แล้วก็ต้องมาทุบจริงแล้วป้ายคือ ที่มีป้ายทางวัดทำไว้แล้วก็มีการตอกอิฐเพื่อ ระงับเหตุไว้เมื่อคนสองกลุ่มที่มีเรื่องทะเลาะกันแหละ คือไม่ให้มาเกิดทะเลาะคือจะทำให้ภาพลักษณ์ของทางวัดเสียหายเพราะว่าทางวัดเราเปิดกันเป็น เป็นจุดท่องเที่ยวที่ในอำเภอแหลมสิงห์ก็ เราที่ระงับเหตุไว้ก็เพื่อความไม่ดีออกไปสู่สายตาชาวโลกโลกโซเชียลแล้วก็ ดูได้เร็วนะก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี